คีรัว X2 จะคล้องเมื่อกี้ยังแบบยังคือเมื่อกี้ยังแบบ คือยังไม่ถูกใจใช่ไหมครับ ได้ แล้วเราเจอกัน ไม่มีอะไรหรือเปล่า ขอบคุณดาวนะครับอยากเป็นสาวสายไฮไลท์เอ้ยได้ครับ เฮ้ยไม่ใครวะเย้ยมาดิวะ ออกมาดิ ออกมาดิวะปักธงอย่างเงี้ย มาดิต้องพูด มารักนะจ๊ะเอาเลยไหม เอาเลยไหม เอาเลยไหม เอาเลยไหมพี่ชาย เอาเลยไหม เอาเลยไหม มาเอาเลยดีกว่า ฉุนแล้วเว้ย ธงมันท้ายครับนาดมืดผมว่ะผมเอาแม่งก่อนเลยละกัน ผมเอาแม่งก่อนเลยละกันปักธงอ่ะ ผมแม่งเสียไม่ได้ได้งานประเด็นอ่ะ ปักธงมาตามถึงบ้านอ่ะ ล่วงไปดิปักธงอ่ะ ตามถึงบ้านเหรอนี่ไงส่งกลับบ้านเลยดิ นี่ไง โอ้ยน้องโทษทีป่ะ และคิดรัวมา stream เพจ ONAMO รอบที่แล้วเกมที่แล้วเมื่อกี้เสียชีวิตไปก็ไม่น่าจะข้องใจเกมนี้น่าจะเอาอีกเอาจ๋า และ ONAMO ขออนุญาตเปิด ONAMO ล่างทองเลยละกันเด็กๆออกไปปล่อยให้พี่ถวนกับมันเองเด็กๆออกไปขวามือเด็กๆออกไปก่อนเดี๋ยวพี่ตามไปเอซุสสปอนเซอร์เองออกไปก่อนพี่ขออนุญาตจับปักธงก่อนพวกเองออกไปข้างๆก่อนพี่ขออนุญาตเปิดร่างทองเลย พี่ขออนุญาตว่ะ อ่างมาดิ และคิดรัวมันมาเพจ ONAMO และ ONAMO ก็จะให้มันเม็ดเดียวไปเที่ยวสวรรค์เหมือนเกมที่แล้ว มาดิขี้ลงขี้รัวขี้ลงขี้รัวอะไรเอาเลยดีกว่าน้องอย่ามารัวอะไรแถวนี้วะ มาดิขี้รัว เม็ดเดียว ONAMO โคตรเบอร์เก็บปักธงสองคนในเกมเดียวกัน ล่วงไม่ได้ทำอะไรเลยถ้า ONAMO เอาจริงอ่ะ ไม่ได้ฟงไม่ได้ฟุกนะย้อน stream ดูได้ยิงแบบนี้ทุกโจ เออน้องเบาได้เบา โอ้โหคนคล่องมากูจำได้นี่เล่นคอม มา เล่นคอมอันนี้เล่นคอม อันนี้เล่นคอมนะ อันนี้เล่นคอมออกมาก่อนวะ หาตัวยังไม่เจอ มาเด เล่นคอมแล้วไงอ่ะเล่นคอมแล้วไงอ่ะ ONAMO ก็คอมเหมือนกันอ่ะคอมแล้วไงอ่ะคอมแล้วไงอ่ะมีใครคอมอีกไหม มีใครคอมอีกไหมไอ้นี่คอมกูจำได้ไอ้นี่คอมไอ้ชุดดำคอม ไอ้ชุดดำมา ชุดดำมานะชุดดำคอม ชุดดำคอม ชุดดำคอมจำได้เลย ขออนุญาตเก็บคอมหมดแล้วละกันนะ ขออนุญาตเก็บคอมหมดแล้วละกันนะขออนุญาตเก็บคอมหมดแล้วละกันนะขออนุญาตเก็บคอมเลยละครับละกัน ขออนุญาตเลยละกันนะครับผมขออนุญาตเก็บคอมเลยนะครับ ขออนุญาตเก็บคอมหมดเลยละกันนะครับผมขออนุญาตเก็บคอมหมดเลยละกันนะครับผมขออนุญาตเก็บคอมเลยนะครับ ขออนุญาตเก็บคอมนะครับผม ขออนุญาตเก็บคอมนะครับเกมเนี่ยขออนุญาตเก็บคอมขออนุญาตเก็บคอมนะครับขออนุญาตครับขออนุญาตเก็บศพครับขออนุญาตด้วยนะครับขออนุญาตครับขออนุญาตล่วงหน้าด้วยนะครับ ขออนุญาตเก็บคอมเลยนะครับผมขออนุญาตเก็บคอมปิดคอมได้เลยนะครับใครจะปิดคอมก็ปิดคอมได้เลยนะครับผม เฮ้ย เอ๊บ ลองนะครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต Good morning ครับ ฝันดีครับพี่ ฝันดีครับโอ้โหไม่ร่วงว่ะ ยิงไม่โดนได้ไงวะช็อตเมื่อกี้ ตึงเกินพี่ขอบคุณครับน้องชาย พี่จะขออนุญาตเฉือนละกันเกมหน้าพี่ขออนุญาตเฉือนละกัน ขออนุญาตเฉือนละกันเกมหน้าพี่ขออนุญาตเฉือนละกัน